วันนี้เป็นวันแม่แห่งชาติ วันที่ 12 สิงหาคม ถึงลูกสิบ่มีดอกไม้ไปไหว้แม่นะครับ แต่ก็ขอส่งคำอวยพรไปแทนนะครับแม่ ก็ขอคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ขอให้คุ้มครองแม่ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมานะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้ดังสมปรารถนานะครับแม่ สาธุเพียง และกาลูกคนนี้ขอสัญญาว่าสิตั้งใจเรียน สิเป็นเด็กดี สิทำความฝันของเจ้าของให้มันสำเร็จ ถึงแม่สิมีอุปสรรคเอียงต่างๆมาขัดขวาง ลูกคนนี้ก็สิฝ่าฟันไปให้ได้ สิอดทน สิสู้ เพื่อนำความสำเร็จ ความภาคภูมิใจมาให้พ่อกับแม่และก็ครอบครัว ให้ได้ภูมิใจในตัวของลูกคนนี้นะครับ
เออ ดีแล้ว แม่ก็ขอให้ลูกสองคน สุขภาพแข็งแรง เป็นเด็กดีของสังคม ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา โควิดซาแม่สิไปกอดเด้อ
สา ธุ
ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน